สวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่ก็มาอยู่กับผมครับจิ้น ดั้มซิ่งครับวันนี้มาดูเจ้า สี่ศูนย์ หนึ่งแปดไถนะครับผม กับพานเบอร์ยี่สิบสองครับหกใบ มาดูการไถ มันครับ เจ้าของไม่พอใจครับต้องไถทิ้งก่อน โอ้จะทำการปลูกใหม่นะครับผม ดูนะครับ นะครับแล้วแต่ ท่านใดที่ชื่นชอบรุ่นไหนนะครับผม ก็ ใช้งานได้นะครับ แล้วแต่ว่า เราจะขยันไถแค่ไหนนะครับผม งานมีตลอดนะครับ ไม่ว่าไถนาไถสวน ครับ ดัน ติดต่อ ครับ แล้วแต่ การงานของแต่ละท่านนะครับผม ก็คลิปนี้มาชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับ ก็ มันไม่ได้ดังใจก็ต้องไถทิ้งครับผม เพื่อไม่การเสียเวลา ต้องไถปลูกใหม่นะครับผม ครับ ก็ฝากผลงานแล้วนะครับ สำหรับ ช่องบ้านๆนะครับ ก็ คลิปนี้จะมาดูครับ ว่า ไถทิ้ง นี้เพื่อ จะปลูกใหม่ สับทิ้งเลยนะครับผม ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ชุบเอา ชุบ มันจะทิ้งหมดเลยครับ เสียหายหลายแสนอยู่ จากที่เคยได้ผลผลิตเยอะครับตรงนี้ เจอแรงปีนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ อัตมาเพียบเลย เจ้าของสั่งไถทิ้งเลยอืม อืม ปีนี้มันแรงงาน ก็จัดการถอนทิ้งเลยเดี๋ยวปลูกใหม่นะครับ ไถสวนนี้มันสบายครับผม กับเจ้าผานหกใบ เบอร์ยี่สิบสองกระจายเหมือนกันนะครับ ดูครับ ได้งานเยอะมาเยอะครับสังเกตอยู่ที่ใบนะครับ สมเป็ดสมปอดหมดนะครับ
ละลายหมด
อือถ้ามันทำมันโหดแท้เจ้านาย ทำไมทำมันโหดแท้
เจอตรงนี้
ดูอะ นี่ไม่
เจอนาเจอนาโลกเนาะ
เจนาโลก
เกลิดหมด
อืม นี่ ได้งานเยอะนะครับดูแต่พลานก็รู้แล้วครับคันนี้ สี่สิบคันนี้ไม่ธรรมดานะครับมีงานทุกวันนะครับดูอะ โอ้ทำมันโหดเกินกระเชฟหมดเลย <laughs> เนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ ใบ บินหมดเลย เจ้าของว่าจะปลูกข้าวแทน น้ำมันมันจะได้บ่ข้าวสามเดือนจะไหวไหมเนี่ย เอามาดูจบ งานในตรงกลางเรื่องนิดนึงว่าจะเป็นยังไง แบบนี้เซียนแล้วนะครับซ้ายขวาได้หมดนี้เซียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ได้รับชมนะครับผม ก็ ตอนนี้ไร่ละ สองร้อยสามสิบแล้วนะครับ แต่ก่อนสองร้อยครับเดี๋ยวนี้สองร้อยสามสิบ ขอขึ้นนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ไอ้ไถสวนกับ ไถนาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สองร้อยสามสิบนะครับ ไอ้ไถนาก็ประมาณ บางเจ้าก็สองร้อยสามบางเจ้าก็สองร้อยห้านะครับผม ก็เดี๋ยว มาติดตามให้ชมตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ